มาโหลดมาโหลดว่า
นี่ครับ เนี่ย ชาวบ้านดึงเอาเสียกดึงซอยกันครับผม เอ่อเสียกดึงซอยกันครับนะ นี่ นี่นะครับ ดึงครับ ดึงครับ ดึงซอยกันครับ ดึงครับ โอ้ย มามาไปแล้วครับไปแล้ว
รวยแล้ว
สุดยอดเลย ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมพบกับทัสไทยบ้านครับผม วันนี้พามาเบิงนะครับ ชาวบ้านนะครับบ้าน หนองสิมนะครับเนาะบ้านหนองสิมเพิ่นมาเอาพวกวัชพืชผักตบพวกหญ้านะครับ
เอาอันนั้น
ขวางทางน้ำครับผมน้ำหลาก วัชพืช
เอาแนวใหม่มาตักใส่ผูกเสียกดึงไปเลยตัดได้หรอ
มัน เอ่อ มันไปบ่ได้ครับผมนี่ ขวางทางน้ำอย่างแห้งเลย ชาวบ้าน
งาน
พากัน มาซอยกันเอาไม้นะครับเอาไม้เอาเกลียว มัดใส่ปลายไม้แล้วก็ เอ่อกำลังซอยกันครับ ก็ โอ้หนาแห้งครับผม นี่ ให้เบิ่งพื้นที่น้ำนะครับน้ำ ฝนตกต่อเนื่องกันหามือหาคืนครับผม นี่เบิ่งครับน้ำท่วม กำลังซอยกันนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับ
นี่ขวานี่ไปไปวัน
โอ้
เอาใหม่อยู่ข้ามาเบิ่งกันนะเด้อ
สุดยอดเลยดึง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 
ว่านี่
เนี่ยต้องดึงซอยกันนะผมดึงซอยกัน
เอาใหม่นะ
ให้มันไหล นี่ครับมันไหลไปครับ
ไปดูมานี่ก็ได้
ค่อยๆดึง
ไปเรา
ก็หนาแห้งครับหนาแห้งหนาแห้ง
ไปบ้านเดียวกันยังอันนั้นเอาใหม่มาตัก
นี่ไปแล้ว ครับ
รถดึงไป
ซอยกันครับ
เดี๋ยวฟันอีกกันนะ
สุดยอดครับ เนี่ยโอ้โหผักตบหญ้าไหลครับหญ้าไหลแห้งครับผม นี่หญ้าไหลแห้งครับ หนาครับหนาอย่างจังเลยต้องใส่มีดขอ ซับซับซับกับซับให้มันลอยไปน้ำน้ำ ครับนี่ เพื่อมีรถไถชาวบ้านเอามาซอยกันครับเอาเสือกมาดึง
โอ้ยนั่นหัวงูเหลี่ยมพงออกมาอีกแล้ว
เอ้ยมันยกขาแหม ยกขา
ยอดเลยครับ
หาคนใดคือยังมัวเมีย
ไอ้หัวงู ไอ้หัวงู
อืมทีมงาน เนาะ สุดยอดครับมาดึงดึงซอยกันครับกำลังดึงซอยกันอยู่
เออใหม่มาจากงามไปฟันแล้วนี่ก็ดึงไปเลย
อ่ะครับนี่
นั่นเห็นว่าน่ะดันขึ้นมาแล้วนั่นมาแล้วมาเนี่ยนั่นน่ะ
เออกำลังออกมากำลังมา
เห็นว่าบุญบุญขึ้นมาแล้วนั่นน่ะ
ระวังเด้อผู้ยืนอยู่หันระวังเด้อนั่น หัวเล่าไหมอันห้ามมัน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แม่นบ่มันหนามันหนาอยู่
แน่นแน่น แน่นแน่นแน่นแฮะ
นี่กำลัง
เป็นหยังหรอก
พุดขึ้นมา
เอาเสียกผูกแอวไว้ก็ดี
นี่ค่อยๆซ้อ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 มึงนี่
มันพ้นได้แล้ว
นี่เสือ เบิ่งครับ มาเบิ่งซอยกันครับผู้เฒ่าผู้ใหญ่ผู้แก่ นี่เบิ่งซอยกันครับพี่น้อง นี่ให้เบิ่งเลยครับนี่น้ำโอ้มวลน้ำไหลแห้ง นี่ครับที่เป็น ดึงออกเมื่อกี้ครับ ดึงออกแล้วน้ำมันก็ไหลไปเลย เออมันเป็นไฟนะครับไฟมาหลุดเหมือนกันเดี๋ยวสิพาเดินไปเบิ้งครับเนาะ เดี๋ยวครับเบิ้ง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 มาให้กำลังใจ
เออเดี๋ยวไปเท่าเมียกัน
นี่ครับมันมาซอยกันครับผม นี่ยาย นี่ยายไล่ยายมามาเบิ่งซอยนะยายเนาะ นี่มันกำลังมาดึงซอยกัน มาดึงซอยกันครับ สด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  นี่ดึงซอยกันครับ ได้แล้ว ครับวันนี้คือจะเป็น หม่องสะพานบ้านน้องสิมนะครับเนาะ อ่าข้ามไปบ้านอ่าเราบ้านโนนม่วงนะครับนี่ครับ เป็นสะพานนะครับเนาะเนี่ยจะเป็น ฝายนะครับฝาย นี่เดี๋ยวพาเดินมาเบิ่งครับผม นี่พื้นที่ นี่ครับหญ้าที่มันหลุดรอดออกมาได้นะครับนี่ นี่จะมากองกันที่นี่ครับผม ใช่เบิ่งเลยนะครับเนาะนี่ โอ้นี่ครับ มวลน้ำมาหลายครับตอนนี้มวลน้ำมาหลาย เนี่ยพักตบกองหญ้าวัชพืชน้ำมันมากองกันอยู่นี่ครับนี่ นี่มันก็จะไหลไปนะครับ ไปตามฝายนะครับ นี่ไหลไปเลยนะครับ ครับ มวลน้ำไหลแห้งครับพี่น้อง นี่ต้องซับซับซับบอกครับผม ใส่มีคอยาวครับสับสับสับหนาแห้งครับ เนี่ยเป็นแต่ว่าคันคันลื้อขึ้นมาได้เป็นปุ๋ยหมักอย่างดีครับเป็นปุ๋ยกองปุ๋ยหมักอย่างดีเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ต้องใส่ไม้นะครับเดินนะครับใส่ไม้
รวยมันปั้นลูกเหลือเป็น
ยางไกลนะครับนี่จึงจะได้ อ่าเฮาจังสิบ่ได้ตกลงไปในน้ำนะครับผม
ไปเดินไป
นี่ผู้กอผู้กอกับกอครับ
รวยรวยเอาไปน้ำ
ผู้กอกับกอ
ไปปาด
นี่ต้องใส่ไม้ยาวๆกอครับ
เออก็รวยรวยก็ยางต้องมาผม
ไปไปได้ได้ได้เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แล้วมึง
ไปแล้วไปแล้ว
รวยแล้ว
สุดยอดเลย
ทำไมทำไม
เอาไม้แล้ว
รวยไปแล้ว
เอาไม้ออกแน่นอน
ไม่ไม่ไม่
ไปแล้วครับไปแล้ว เฮ้ย
เอาไม่เนี่ยนี่มัน
ดึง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  เออปั้นดู สุดยอดเลยครับ ไปแล้วไปแล้ว
นี่ก็ไทยก็ดิ
มีชาวบ้านมาซอยกันครับผมเต็มสะพานเลยครับผม
นี่ก็ไทยวะ
ชาวบ้านร่วมด้วยช่วยกัน เต็มสะพาน
ดึง
ดึงดึงจังได นี่คุณยายเรามาให้กำลังใจครับ <laughs> คุณยาย
มันใช่ได้ลูก
คุณยาย
นี่เด้ว่าพากันนี่เด้แต่ก็หมองร่มๆแต่หมองเกี้ยนๆนี่ออกถ้าหมองเกี้ยนๆนี่ออกมันสิรั่วไปเลย
ครับ ครับ นี่ต้องใส่ไม้เสียบเสียบเสียบแล้วก็ใส่รถไถดึงครับผม นี่ ไม้เสียบเสียบ นี่ครับนะ เดียวครับ ใส่รถไถดึงครับผม
อยู่มันจะฟังเพลงนั่นล่ะมัน
แล้วบอกแม่ที่เจ้าเรื่องของคน
เนี่ยใส่รถไถดึงเลยพี่น้อง นี่นะครับดึงครับดึงครับดึงซอยกันครับ ดึงครับ โอ้ย สุดยอดครับ
ทั้งใดทั้งใดอยู่
นี่นะครับ ดึงซอยกันครับผม
น้ำระดับยาระดับปั้นใช่ไหม
อ๋อ
อะไรวะนะ
นี่นะครับกำลังดึงครับ
เอาไปป่วยหาหมอดูกัน
สุดยอดครับ ต้องใส่ บันไดครับ ไม่แต่ยืนครับยืนเหยียบมาสั่นเดี๋ยวมันจมครับ ซับซับแล้วก็ เออซับซับแล้วก็ ลากครับใส่รถไถลากครับผม นี่ นี่ชาวบ้านเรามาซอยกันนะครับ นี่ฮะ นี่ดึงซอยกันครับผม นี่ พอเย็นเราก็มาซอยนะครับบ้านโนนม่วงครับผมนี่มาซอยมาซอย โอ้ระวัง เฮ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวังระวัง เบิ่งกันเนี่ยเด้อเบิ่งกันเนี่ย โอ้ดึงดึงแห้งครับดึงแห้ง
มันไปเราเนี่ยแกมันมาไป
นี่ครับ
มาโหลด
ชาวบ้านดึงเสียงดึงซอยกันครับผม เสียงดึงซอยกันครับนะ นี่ต้องซับซับให้มันขาดแล้วก็ดึงครับผม ซับซับให้มันขาด นี่เตรียมเตรียมดึงแล้ว
เดี๋ยวนี้ละ
นี่ครับผมชาวบ้านมาให้กำลังใจนะครับผม มาให้กำลังใจนะครับผมมีรถไถมาดึงมาลากครับผม ระวังรถระวังรถระวังรถ เด่นน้ำมวนแล้ว ครับ โอ้ต้องต้องมีคนเบิ่งน้ำนะครับผมอันตรายครับนี่ มีคนเบิ่งน้ำอันตราย ท่วมหมดเลยครับพี่น้อง นี่ให้ดูเลย ดู ให้ระวังระวังระวังหนูหนูจะลงไปเด้อ ขึ้นมาขึ้นมา เล่นน้ำนิดหน่อยมักครับผมมักเล่นน้ำครับ อย่าลงไปอย่าลงไปขึ้นมา น้ำมันล้นทุกปีครับผมบริเวณตรงนี้ครับ เด็กหน่อยเด็กๆระวังระวังอย่าเขาอย่าไปเลิกเด้อ ขึ้นมาขึ้นมาพี่ นี่ครับน้ำมันล้นนะครับ น้ำล้นทุกปีเลยน้ำไหลแห้งครับผม นี่บริเวณนี้นี่ เนี่ย เอ่อ พื้นที่การเกษตรนะครับพื้นที่นาข้าวนะครับไปเบิดแล้วครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อ่าขึ้นที่ขามไปบ้านเราบ้านโน่นมองนะครับเนาะ น้ำไหล แต่ว่ามีคอนกรีตก็น่าจะขาดแล้วครับตอนนี้ อันนี้คือมีคอนกรีตอยู่นะครับ เด็กหน่อยมาเล่นน้ำต้องระวังนะครับต้องระวัง
ครับผมท่านผู้ชมรับชมอยู่อำเภอใดจังหวัดใดก็คอมเมนต์เข้ามา อ่าเป็นกำลังใจให้ทัสไทยบ้านนำเด้อครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ